โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเช่นเคย Moe Day นะโอเคครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Identity V อีกครั้งนึงก็ช่องนี้ก็มี Identity V นี่แหละไม่มีเกมอื่นแล้ว <laughs> โอเคผมก็รู้กันอยู่ว่าเพื่อนๆนี้อาจจะชอบเกม Identity V มากก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moe Day ด้วยนะทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ด้วยนะสมาชิกใหม่นะครับนะฝากคนละกดคนฝากคนละไลค์แล้วก็คนละหนึ่งติดตามด้วยนะฮะถ้าชอบก็กดแชร์ได้นะส่วนผู้ติดตามเก่านะครับก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็พอนะฮะถ้าคอมเมนต์ได้ก็จะดีมากฮะเพื่อเป็นการให้กำลังใจแล้วผมจะมากดหัวใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้ทุกอันเลยโอเควันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ skin ตาบอดใหม่นั่นเองนะที่ชื่อว่า skin สถาปนิกนั่นเองนะครับผมก็บอกกันเลยว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากแต่ก็อย่าลืมว่า น้องเป็นหญิงตาบอดน้องเห็นแค่ขาวดำ <laughs> คือซื้อมาเนี่ยไม่ได้เห็นความสวยงามของ skin เลยเห็นแต่เป็นภาพขาวดำอย่างเดียวเลยเออก็โดยส่วนตัวผมว่าน่ารักนะเออเป็น skin ที่แบบดูแล้วน่ารักมากหนักไปทางน่ารักมากกว่าเท่นะอ่าถ้าให้คะแนนอ่าผมจะมาให้ระบบให้คะแนนผมว่า skin นี้อยู่ที่ประมาณคะแนนที่ ผมให้หกเต็มสิบนะเออแล้วตัวผมว่าให้หกเต็มสิบเพราะว่าเออผมคิดว่า skin ทองเป็น skin ทองที่แบบว่ายังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะยังรู้สึกว่าเหมือนกับ skin ที่แบบ เออถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยแต่อืม มันยังสวยได้มากกว่านี้ผมว่านะแต่ว่าถ้า skin แบบมันหวือหวาอะไรเกินไปมันก็เนาะเออมันก็จะแบบทำให้มือถืออาจจะ lag ได้ <laughs> โอเคครับผมก็นี่เป็นรูปร่างหน้าตาของสาวตาบอด skin สถาปนิกนั่นเองนะครับผมนะใครชอบก็อย่าลืมไปซื้อแบบแพ็กเกจหรือว่าซื้อเพชรม่วงเกลือม่วงได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมฝากส่งไว้ด้วยนะ skin นี้เป็น skin ขายตามเวลานะฮะก็กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจัดกันสักสองสามเกมแล้วกันนะโอเคไปเลย โอเคตอนนี้เราเจอห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จัดมาข้างเกมก่อนแล้วกันนะโอ้โหบอกเลยว่าคือเอาจริงตอนที่ผมมาอัดเนี่ยเป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะก็คือผมอะจริงๆผมนะผมไปยืมอันนี้คือ ไอ ดี ของคนอื่นนะผมไปยืมคนอื่นมาเล่นนะครับนะก็ชื่อไม่คุ้นนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าชื่อผมเนี่ยอยู่ด้านใต้คลิปเลยฮะคำใต้อธิบายคลิปนะครับใครสนใจแอดมาก็สามารถแอดมาได้เลยนะครับโอเคครับผมก็เป็น skin ที่เอ้ยเป็น ไอ ดี ที่ผมไปยืมเขามาเออที่ตอนที่ผมไปยืมก็มันมีปัญหานิดหน่อยก็คือผมเข้าระบบไม่ได้แล้วเหมือนเจ้าของที่เขาให้ยืมเขารู้สึกว่าจะนอนไปแล้วเออก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็มายืมตอนสิบเอ็ดโมงมันก็จะไม่มีหมด แปด วี สอง ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาจัดได้สักสามคลิปเลยแล้วกันนะไหนๆก็แบบเป็น สี่ วี หนึ่ง เนาะโอเค เอาแบบดูแบบมันๆเลยเออเอาแบบไม่ต้องพูดมากอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอเข้าเกมกันนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับนะก็ระวังด้วยนะเป็นระลอกที่สามหรือระลอกที่สองอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าต่อให้เป็นระลอกไหนๆฮะอย่าลืมพกแมสแล้วก็ล้างใช้เจลล้างมือด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโรคระบาดรอบนี้มาหนักจริงๆมาหนักจริงแล้วก็เออรู้สึกว่าสายพันธุ์มันจะน่ากลัวกว่าเดิมด้วยนะโอเคเราเจอในส่วนของด่านนครไม่เคยหลับไหลนั่นเองนะฮะหรือว่าด่านนครด่านนครด่านนครเซเว่นนั่นเองนะท่านผู้ชมเหมือนเราเจอเป็นกาลาเทียเนี่ยเดี๋ยวเราพับไม้นี้ไปก่อน อ่าอันนี้เนี่ยยังไงยังไงอันนี้อันนี้อันนี้มันมาว่ะมันเลี้ยวหัวมาหาเลยเลยว่ะโอ้โหแบบแล้วกระโดดบูทไม้ไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไปเล่นข้างบนดีกว่าโอ้โหมันเอาโอ้โหโดนหนึ่งทีว่ะลูกปั้นแม่นแม่นว่ะลูกปั้นแม่นแม่นว่ะแม่นแม่นว่ะอืมเอาพับไปก่อนนะพับไปก่อนนะโอ้โหดันดันใหญ่เลยดันใหญ่เลยเออกาลาเทียกาลาเทียเอาแพทริเซียแพทริเซียแบบจะมาช่วยเราจะมาช่วยเรายังไงล้อหลอกล้อหลอกพับไม้ไปก่อนนะเอาครับผมยังไงเดี๋ยวเราก็ไปบูทไม้ตรงนู้นแล้วดีกว่าเอ้ยบูทหน้ากากดิไม่ได้บูทไม้นะเดี๋ยวเราวิ่งฉีกกันมานิดนึงนะฮะเพราะว่าแพทริเซียอยู่กันตรงนี้นะอยู่กันตรงนี้มันเหงากว่าที่เคยมีใครเห็นใจบ้างไหมเอาวะเอาวะเอาวะเกินเบอร์วะเกินเบอร์ยังไงยังไงก็ฟาดหน้าไม่ทีดิวะฟาดหน้าไม่ทีดิวะบูทหน้ากากมาก่อนครับ บูทหน้ากากมาก่อนตอนนี้กระโดดไม้มาแล้วนะเดี๋ยวเราพยายามหาไม้ที่พับไว้แล้วก็กระโดดไปทีนึงนะท่านผู้ชมยังไงฮะยังไงอะไรรอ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 อันนี้แบบพี่ไม่รู้อะครับแบบพี่ไม่รู้อะก็ฟาดหน้าไม่ทีหนึ่งดิโอ้โหแต่ว่าแลกไปด้วยหนึ่งแผลนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผมยังไงอาการาทีรู้มากกับสาวกาบอดเหรอเฮ้ยไม่ได้เรานี่มัน ข้ามช้าก่อนเลยเราข้ามช้าก่อนเลยอย่าให้เขาได้ยินเรานี่มันแบบ hack map ครับผมเราสามารถเห็นตัว hunter ได้ตลอดเวลานะฮะเพราะว่าเป็นความสามารถของสาวตาบอดนั่นเองนะครับผมโอเควิ่งล่ามาตรงนี้กันก่อนดีกว่านะจะมีคนหรือเปล่าโอ้โหมีเป็นอีไลคลานั่นเองนะขอโทษนะอีไลเราต้องล่ามาจริงไม่มีที่จะเล่นแล้วไม่มีที่จะเล่นแล้วแพทแม่งก็อยู่ตรงกลางไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้เลยโอ้มาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะมันตามว่ะมันตามว่ะมันตามว่ะไอ้กาลาเทียคนนี้ว่ะมันของจริงว่ะมันตามของจริงว่ะโอ้โหเราโดดเลยถ้าใช้บิงนี่คือน่าจะจบเหตุเลยนะบิงเปล่าไม่บิงหรือเปล่าอ๋อแน่โดดลงมาตามด้วยโอ้โอ้โห โดนก้อนหินไปเรียบร้อยอะน้องกาลาเทียตอนนี้เราก็จบไปทั้งหมดสองเครื่องนะครับผมแล้วเครื่องเสียก็น่าจะเสร็จนะก็ตีไปสามเครื่องกันโอเคเอาจริงแมสที่ผมเล่นมันค่อนข้างแย่ไปหน่อยนะเออไอแมสตรงนั้นน่ะมันวนกับกาลาเทียยากมากเพราะว่ามันเป็นมุมแคบมันเองนะคือผมก็พยายามที่จะแบบวนตรงแมสที่แบบมันมีพื้นที่ให้เล่นหน่อยแต่สุดท้ายก็มีเพื่อนปั่นทั้งนั้นเลยก็กลายเป็นว่าลากใครเพื่อนสองคนไปเนาะ เพื่อนคงไม่ว่าอะไรหรอกเออเราเป็นน้องบอดนะเว้ยมันว่าได้ยังไงโอ้เอาว่ะเอาว่ะแพทริเซียแพทริเซียดึงกันมาตรงนี้โดนเกมหนึ่งทีแพทริเซีย เราพับไม้กันไปก่อนแล้วมันจะใช้บิงหรือเปล่าเอาฮะเอาฮะยังไงยังไงอันนี้แบบจะไปดักหน้ามันจะไปดักหน้าดักเปล่าดักเปล่าอืมโอ้โอ้ดักดักดักเอ้ามันไปตีเสียแล้วนะ เหมือนเมื่อกี้แม่หมอจะไล่วาร์ปมาหาเสียหรือเปล่าเขาก็เลยไปตีตีวาร์ปเอาวะเอาวะยังไงครับยังไงครับเอาวะเอาวะเหมือนจะไล่เสียแล้วนะมันจะหาเราไม่เจอแล้วเราก็ลอยนวลนะเดี๋ยวเราเข้ามาแอบฮิวกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราก็รอกันนิดนึงนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวฮิวกันก่อน หลงทางเสียเวลาหลงกระยาเสียอนาคตว่ะหลงหลงเธอนี่หลงยาวเลยหลงแบบหลงหาไม่เจอ <laughs> โอ้โหเอาเลยว่ะจังหวะนี้แบบน้องแพทริเซียแบบเอ้ยคันหลังจังเลยโอ้โหน้องตาบอดเกาหลังให้หน่อยแล้วนางรู้ได้ไงว่าแบบเกาหลังได้เออแบบนางตาบอดแต่จะไปเห็นได้ยังไงโอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้พับไม้ไปก่อนนะโอเคถ้าแพทริเซียเอ้ยถ้าแพทริเซียอะไรถ้ากาลาเทียมาเดี๋ยวเราพูดไม้ตรงนี้หนีได้นะเดี๋ยวเราดูกันตรงไหนก่อนน้องน้องกาลาเทียน้องกาลาเทียอยู่กันตรงซอยซอยบ้านเล็กนะผมบอกเลยว่าด่านเนี้ยด่านเป็นด่านที่แม่หมอแม่งได้เปรียบมากๆเลยนะครับนะก็นะบอกเลยว่าตัวแม่หมอเนี่ยเก่งมากแต่ว่าจริงๆน้องปอนก็ไม่รู้ว่าเก่งด่านไหน <laughs> นั่นแหละคือน้องปอนต้องเป็นสายเนียนนะแต่นะตามเรียกคำเรียกร้องของคนดูคือไม่ต้องนิ่งไม่ต้องเนียนอะไรละเล่นอย่างเดียวจุ๊อย่างเดียวเออโอเค <laughs> โอเคครับจุ๊ก็จุ๊ครับโอเคครับผมไหม มีการกดขอโทษไม่ต้องทีจากเออนักบวชหญิงนะเราก็ได้รู้พิกัดเครื่องเพื่อนนักบวชหญิงด้วยนะว่าอยู่ไหนแต่ว่าแต่ว่าอยู่ตรงนี้มันเหงากว่าที่เคยมีใครเห็นใจบ้างไหมวะเอาวะเอาวะมันเกินเบอร์วะเอาวะเหมือนจะมาโซนเครื่องเปล่าไม่โซนหรือเปล่าโอ้โหเอาไปนั่งตรงโน้นเลยว่ะไม่คงไม่โซนเครื่องเลยว่ะเอาของจริงว่ะ โอเคเราปั่นไฟอ้าวปั่นระเบิดทำไมแล้วโอ้โหเอาว่ะเอาปั่นระเบิดแล้วทิ้งเครื่องเลยโอ้โหเอาว่ะเกินเบอร์ปล่อยให้เราปั่นคนเดียวโอ้โหปล่อยให้เราปั่นคนเดียวแบบเงาเงาอยู่คนเงาเงาอยู่กับความเดียวดายโอ้โหเอาว่ะเดียวดายจริง <laughs> ผมยังไงช่วยมาได้เรียบร้อยฮะพาติเสียบีสามหมดสามขั้นนะเดี๋ยวเราบอกเตรียมเครื่องไปก่อนนะ เอาครับผมอ่าครับผมยังไงล่ะครับมันยังไงล่ะครับน้องแก้วโอ้โหเอาวะเอาวะเอาวะมาจูกันตรงนี้ด้วยจูกันแบบตื่นเต้นนะจูกันแบบจูกันแบบเห็นตัวเอาฮะจุดไปเลยนะจังหวะนี้มีการเรียกหามาจากนักบวชหญิงนะแล้วก็เรียกมาตอนแบบกระเทียมกำลังอยู่ใกล้ๆเลยด้วยนะถ้าแบบเดินมาตีแล้วล้มนี่คือแบบชัยโยโหหิ้วเลยนะถ้าเราไม่รับเขาก็ขอบคุณคืออันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เออคือถ้าเรารับเขาก็โดนตีพอเรารับแล้ว hunter เดินมาตีก็ขอบคุณตกลงฉันเลือกอะไรได้บ้างไหมเลือกให้เธอวับมาได้ไหมหรือเปล่าโอ้โหเอาวะ โอ้โหขอโหดโหดโอ้โหเอาครับผมเอาผมแพ้เป็นเสียจ่ายขาขาไปแล้วนะ แอบยังไงอะยังไงอีไลค้าของเราก็โดนจับอยู่ดีนะ เดี๋ยวเราสักเราเราสเตลมาก่อนเอาวะเอาวะมันจะออกได้แล้วนะเราก็ออกดีกว่าเราอย่าไปเป็นบอร์ดใจกล้าเลยดีกว่าเอาเอาหน้าไถกระแพงกัน <laughs> เอาไว้ขูดหวยขูดหวย <laughs> โอเคครับผมไป โอ้โหก็เป็นด่านเออด่านไชน่าทาวน์เนาะก็เอ้ยไม่ใช่ไชน่าทาวน์ดิเรียกว่าด่านอะไรนะด่านนครไม่เคยหลับไหลนะก็ด่านนี้เป็นด่านที่ผมก็ชอบเล่นนะแต่ก็เจอบ่อยเหลือเกินนะเออชอบเล่นเจอบ่อยมันก็โอเคป่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่สองเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับก็มาต่อกันเกมที่สองนะจ๊ะโอ้โห พูดด่านไชน่าทาวน์ไอเกมเมื่อกี้ก็คือเจอด่านไชน่าทาวน์เลยว่ะโอ้โหมันจะปั่นสองมันจะเท่เกินเบอร์เลยโอ้โหดูดิรูแก้วะรูแก้วะเอาอะรูแก้บอกแก้วะรูแก้บอกแก้โอ้โหเอาวะเอาไปเป็นกิกะวิทยา อ่าฮะยังไงโอ้โหด่านนี้นักบวชนี่ก็เก่งเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าโอ้โหแม่ง warp ค่อนข้างยาวอะยาวมาก warp ตรงไหนก็ยาวไปหมดนะเอาครับ โอ้โหมีนะอิฟด้วยนะเกมนี้เรามีห้ารับจ้างคอยปกป้องเราแน่นอนแน่นอนท่านผู้ชมเอาวะเอา mechanic มาด้วยวะคือปั่นคนเดียวไม่ได้ก็ปั่นสองคนไงแบบแบบเราใจเราใจ <laughs> หวังว่าเกมนี้เราจะไม่เจอแบบแบบอย่างนี้นะแบบเจอลีโอไล่ทุบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลยอย่างนั้นแหละโอ้โหแบบปูกาสามรุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สามรุมหนึ่งเลยนะ โอเคตอนนี้กระจกแตกเรียบร้อยแล้วโอ้โหเรามาเกิดอยู่ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้เป็นจุดเกิดที่ hunter ชอบไปเช็คก่อนในตอนแรกนะไม่เป็นไรเราอยากจูไงโอ้โหมันจะเป็นแม่มดแห่งความฝันนะวิจีมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราฟันเครื่องนี้ไปก่อนคุณเชื่อไหมว่าการที่เราเดาใจ hunter ได้เนี่ยคือจะทำให้รู้เลยว่า แม่งูไม่จะมาหาเรา <laughs> นั่นไงนั่นไงผมบอกเลยคือหวยไม่ถูกอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่ายังไงล้อหลอกอะครับยังไงอะตีลมไปหนึ่งทีครับผมตีลมไปหนึ่งทีนะครับพูดถวามยังไงก็ฟาดหน้าโอ้ฟาดไม่ได้วะฟาดไม่ได้เราก็วิ่งฉี่ไงเราวิ่งฉี่กันมาก่อนยังไงอ้าวเหมือนจะสลับเป็นร่างแม่ไปแล้วนะ น่าจะสาบเราเปล่าเราอย่าไปเราพยายามถ้าเขาสลับมาอย่างเงี้ย เราพยายามวิ่งฉี่ไงวิ่งฉี่จากตัวละเริ่มต้นนะพยายามให้เขาเอ่อเอาตัวแรงหรือว่าตัวที่สาบเราเนี่ยตีเรานะครับนะจะคุ้มกว่านะโอเคครับผมยังไงยังไงครับผมโอเคโอ้มันจะไปหาคนอื่นแล้วเอาแม่หมอไล่วาร์ปอยู่ โอ้โหไล่ไล่วาร์ปแบบเท่ๆตามฉันมาเดี๋ยวมันก็ตีร่างเงาอะดิเออไม่เอาหรอกไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เราเราจะไม่ให้มันตีร่างเงานะท่านผู้ชม <laughs> โดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีนักปวดนักปวดเหงาของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บคำแก้คำสาปก่อนเออเออเดี๋ยวเราจะมาแก้คำสาปเองท่านผู้ชมเออสาปเองแก้เองนักเลงพอว่ะก็มาดิวะเดี๋ยวไม้เท้าจุบหัวเลยโอเค เก็บได้แล้วก็แก้ไปเลยดีกว่าแต่ว่าผมว่าไปแก้ไกลๆจากนี้ดีกว่าว่ะ ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเขาเอาตัวล่างต้นมาด้วยก็กลายเป็นสองลุมหนึ่งเลยนะเออคือแบบยากเลยนะโอ้โหเอาว่ะแต่นักบวชเองก็ฮิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเอาเอายังไงมันจะไปขาบช่างเครื่องกลแล้วนะท่านผู้ชม เอายังไงยังไงน้องข้าวยังไงล่ะน้องข้าวก็พับหน้าไปสักทีดีพับหน้าไปสักทีดีมันยังไงล่ะน้องแก้วโอ้โห ผมว่า skin แม่มดแห่งความฝันอันนี้มันเหมือนหมอวันวานอยู่นะ <laughs> บางทีก็นึกว่าเซอร์เดินมาเนี่ย โอเคครับผมด่านนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างใหญ่นะไม่ต้องแก้เก้าเก้าไว้ก็ได้ถ้าเขาจะโซนไกลเนี่ยก็นะก็ให้เขาโซนไป <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้กันดีกว่านะท่านผู้ชมก็อย่าลืมดู skin ไปด้วยนะฮะถึงจะเห็นเป็นภาพขาวดำอย่างเดียวก็เหอะนะก็ดูได้นะ skin นะ เพราะว่าจะได้เอาไปตัดสินใจดูกันเพราะว่าเออ skin ที่ ที่แบบผมไปยืมรหัสเข้ามาเนี่ยเออ มันสวยแบบน่าตัดสินใจซื้อหรือเปล่านะส่วนตัวผมให้แค่หกคะแนนหรือเปล่าหกคะแนนใช่ไหมเออผมว่ายังให้แค่หกคะแนนนะคือบางทีบางทีสไตล์การแต่งตัวสถาปนิกอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ผมไม่รู้ไงแต่ผมว่ารู้สึกตัวเหมือนเหมือนชุดที่แบบเอาไว้ไปปิกนิกมากกว่าเออ <laughs> ไม่น่าชื่อสถาปนิกอะเอาจริงสถาปนิกเขาแบบแต่งตัวแบบเออสไตล์แบบง่ายๆสบายๆแบบหรูๆใช่ไหมท่านผู้ชมเออแต่อันนี้มันออกเนี่ยแบบชุดแบบเหมือนไปปิกนิกแบบวันที่แบบท้องฟ้าแจ่มใสอะ <laughs> ฉันเฝ้ารอมานานเอาวะเฝ้ารอมานานก็มาวะแต่ว่าเครื่องแถวนี้ก็ไม่มีหรือเปล่า โอ้โหเราอยู่ร้านขายเครื่องเลยไปเปลี่ยนเครื่องเลยได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ก็ดีกว่านะโอเคเราเริ่มปั่นเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ปั่นไฟกันไปก่อนนะ เหมือนเราเองก็ปั่นไฟกันไวนะสองคนถ้าเราช่วยกันปั่นมันก็จะไวขึ้นนะแต่ว่าเห็นน้องตาบอดเขาบอกว่าถ้าปั่นกับ คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเกรดเช็คมันจะขึ้นด้วยนะถ้าปั่นคนเดียวเนี่ยเกรดเช็คจะไม่ขึ้นนะครับแต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเวลาปั่นแต่โจเนี่ยโอ้โหเกรดเช็คขึ้นแบบรัวมากเจ้าผู้ชม โอ้โอ้เห็นเงาเปล่าเห็นเงาว่านั่นนั่นนั่นไม่เห็นเงาว่าโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเห็นเงาไหมนั่นนั่นนั่นเห็นเงาคนยืนอยู่นิ่งไหมครับผู้ชมนั่นแหละนั่นแหละร่างเงาแม่งูนะ เดี๋ยวเรารอให้นาอีโดนตีนก่อนเดี๋ยวเราจุดเครื่องกันเลยนะ เหมือนร่างเงาแม่งูจะเป็นของนาอิฟนะไปไปได้อยู่นะครับ โอเคยังไงยังไม่เดินมายังไม่เดินมาอ่าเราต้องดูบ่อยๆนะเวลาเจอแม่มดแห่งความฝันเนี่ยพยายามหันซ้ายหันขวาบ่อยๆอย่าไปล็อกกล้องอยู่ที่เดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตีเทเลอร์ได้แต่ในแพทแพทหน้าเนี่ยน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นแบบว่าเออเล่นอะไรง่ายกว่านี้แล้วแหละนะ น่าจะแบบว่าเออมันมีแจ้งเตือนอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเออก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าแม่งูเนี่ยจะโดนปรับหรือยังนะเหมือนร่างเงา เหมือนร่างเงาจะเดินมาหาเราเปล่า เป็นไปได้อยู่นะเป็นไปได้อยู่นะเอามาแล้วอย่างงี้จุดเครื่องไปเลยดีกว่านะโอเคจุดเครื่องไปเลยดีกว่านะครับผม ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันนะบอกสัญญาณกันนิดนึงนะเป็นสัญญาณของความผันเปลี่ยนเอาวะเอาวะร้องเพลงก็มาวะอ่าจริงๆด้วยวะแล้วก็ boost speed ไปเล่นสองชั้นกันดีกว่าครับผู้ชมเราไปเล่นกันสองชั้นกันดีกว่าครับผมยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับขึ้นมาข้างบนขึ้นมาชั้นสองอยู่ตรงนี้มันเหงากว่าที่เคยเอาวะเอาวะเดี๋ยวเราไปเล่นไม้งูดีกว่านะไม้ตรงนี้เขาอ้อมได้ไม่ต้องไปพับก่อนดีกว่า ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยเดินตามมาวะเดินตามมาอย่างนี้แล้วดักลูดดักลูดคักจีคักจีดิคักจีดิคักจีดิยังไงยังไงครับคักจีดิวะคักจีโอ๊ย โอ้โหเขาเอาเป็นสเปลหมามานะโอ้ชิปหายแล้วครับท่านผู้ชมผมโดนแล้วผมโดนแล้วโดนหมากัดโว้ยโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ hunter รังแกคนตาบอดเอาหมามากัดคนตาบอดได้ยังไงโอ้โหโอ้โหโดนไปเต็มหัวเลยโอ้จังหวะนี้ไม่น่ารอดนะครับผู้ชม โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย hunter เล่นเป็นสเปลหมาเนี่ยอือหือ เกมนี้เราก็จะไม่แน่รอดแล้วนะท่านผู้ชมแต่อย่าลืมว่าเรามีทหารรับจ้างโอ้โหแบบสายเลือดลูกผู้ชายมันร้อนนะครับอย่าห้ามพี่ไอ้น้องอย่าห้ามพี่ไอ้น้องอันเนี้ยมาช่วยว่ะโอ้ช่วยได้ด้วยนะช่วยได้ด้วยมีการเล่นกันมาตรงนี้ยังไงแม่งูกีเช็คไปหนึ่งทีจังหวะนี้จังหวะนี้ยังหงางตียังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนก็ฟาดหน้าไปทีหนึ่งดีฟาดหน้าไปทีหนึ่งดีนายอิฟบอกว่านายอิฟบอกว่าอยากไปส่งประตูมากมัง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 เอาครับยังไงยังไงครับนายอิฟนายอิฟพยายามที่พยายามที่จะยืนมองหน้าเราฮะยืนมองหน้าทำไมเอ่ยโอ้โหมากันต่อมากันต่อยังจุกกันอยู่ยังจุกกันอยู่กระโดดบูทไม้ไปก่อนครับเราวิ่งไปฉีกไปเล่นที่อื่นดีกว่าเพื่อให้เพื่อนเอาประตูได้นะ อือ เอาฮะยังไงหารับจ้างโอ้โหเอาอะนักบอลหญิงออกไปแล้วนะเหมือนจะโดนไล่ว่าเอาหารับจ้าง เอาเอาเอาโอ้โหเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเดินเดินไม่ได้เอ้ยเอ้ยฮะ เอา what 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 เดี๋ยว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 ผมเดินไม่ได้เอ้ย what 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 happened เอ้ยผมก็ไม่ได้ปิงนะ <laughs> what งงงงดิครับเอาผมหันจออะไรไม่ได้เลยเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้คือผมหันจออะไรไม่ได้เลยครับ ท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแล้วผมหันจออะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวผมบอกเพื่อนไปก่อนแต่ว่าผมยังกดคำสั่งอะไรได้นะ ตอนนี้คือผมหันจอหันอะไรไม่ได้เลยครับเอาครับคือ skin สวยจน bug ไปเลยอะวะ <laughs> เกินเบอร์ว่ะเฮ้ยผมหันอะไรไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยจ้ารับจ้างโอ้โหก็ยังจะมาช่วยเลยโอ้ยรักกันขนาดนี้แต่งงานกันเลยดีกว่าเกินเบอร์ว่ะเอาอ่ะโดนตีมหนึ่งทีแล้วแต่เราเดินไม่ได้นะเราเดินไม่ได้ โอ้ยมันเดินไม่ได้ นี่นี่เนี่ยเห็นบอกเห็นด้านซ้ายผมบอกผมพยายามที่จะเดินนะ มันเดินไม่ได้อะท่านผู้ชม เก่งว่ะ โอ้เราเคาะไม้ได้ปกตินะ เอาวิ่งได้เอานั่งอะไรวิ่งเดินได้ปกติแต่ว่าแต่มันบั๊กหันจอหันอะไรไม่ได้เลย แล้ววิ่งอยู่กับที่ด้วยอ่ะ เอ้ยงงนาอิฟโอ้เอาว่ะนาอิฟออกได้นะโอเคเดี๋ยวเรายอมแพ้ไปเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยโอ้โห บั๊กน่าเกลียดเกินพอกินสวยเกินจะต้องบั๊กอะครับ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปต่อกันนี้สักเกมหนึ่งดีกว่านะครับนะก็ไม่รู้เป็นบั๊กอะไรเหมือนกันนะโอ้โหเป็นบั๊กที่โคตรงงเลย <laughs> เออกำลังแบบกำลังงงๆเลยโอเคครับผม โอเคเราไปต่อกันเกมที่สามดีกว่านะเกมนี้เอาอีกแล้ว โอ้โหไชน่าทาวอีกแล้วไม่เบื่อมั้งเหรอผมว่าทุกๆคลิปที่ผมลงเนี่ยจะมีแต่ไอ้ด่านไชน่าทาวเนี่ยแหละเออผมว่านะเออเหมือน dev พยายามที่จะปรับให้พวกเราเล่นกันบ่อยๆแบบว่าให้มันชินด่านใช่ไหมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าได้ข่าวแว่วๆมานะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยจะ มีด่านไชน่าทาวเข้ามาใน rank ด้วยนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็รอดูประกาศกันทีหนึ่งเนาะ โอเค เกมนี้มีในส่วนของนักมายากลนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของอีไร ผมว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีก <laughs> พอไม่ต้องไปพูดชื่อกันแล้วกัน มีในส่วนโอ้ เอาวะ เอาวะ มากันทุกตัวจริง เปลี่ยนกันประจำที่กันเลย อ่า ครับผมแพ็กเกเซีย อ่ะสักตัวหนึ่งครับพี่สักตัวหนึ่งครับ ยังไง ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ยังไงสักตัวหนึ่ง โอเค เหมือนจะล็อกเป็นแพทริเซียแล้วนะ ก็อีกคนนึงก็เป็นอะโคแบทหรือว่าไมค์มอร์แกนหรือว่านักกายกรรมนั่นเองนะครับผมนะ โอเค เอาว่าเข้าเกมไปเลยนะ เบื่อจริงๆเลย เจอกระดานไชน่าทาวเนี่ยเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> เอาด่านอื่นมันก็ได้ เออ จะให้เล่นไชน่าทาวอย่างเดียวเลยไง โอ้โห เอาจริงนะผมผมได้ด่านไชน่าทาวประมาณสามรอบแล้วนะ เออ ไอเกมที่อัดก็คืออีกไออีกเกมนึงคือฮันเตอร์ใจดี ผมก็เลยไม่ได้อัดมานะท่านผู้ชม โอเคครับผมไหมอย่ารอเกมนิดนึงนะ โอเค โอ้โห เจอเกิดตรงระเบียงอย่างเงี้ย ถือว่า position ค่อนข้างดีมากเลยนะ แต่เราอยากจุกไง เราอยากจุกไง เดี๋ยวเคาะไม้ เคาะไม้หนึ่งที เคาะไม้หนึ่งที ยังไงล่ะครับ โอ้ มันจะเป็นแม่แอนนะ แล้วก็วิ่งมาหาเราด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห เราอยากจุกอะครับ อยากจุกอะครับ ยังไง วิ่งมาไหน วิ่งมาไหน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เหลี่ยม เหลี่ยมตรงนี้มันไม่ได้ ยังไง หนึ่งแมวหนึ่งแผล หนึ่งแมวหนึ่งแผล แต่โดดไปก่อนเลย โอ้โห เอาว่ะแม่แอร์กระโดด กระโดดยาว กระโดดยาวอย่างนี้เราสกันหายสกันทันนะ ยังไงครับผม เดี๋ยวต้องพับไม้อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวรอให้ตีจังหวะสอง พับไม้ไปเลยครับผม โอเค เรามาจู๊กันตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ถ้าแบบเราทิ้งระยะห่างได้เราโดดลงไปก่อนนะอย่าเพิ่งพับไม้ครับผมเราโดดลงไปก่อนแล้วก็วนตรงนี้ขึ้นอีกรอบหนึ่งฮะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยปิดไม้ตรงนี้ครับผม ปิดไม้ครับโอ้โอ้โอ้วิ่งติดวิ่งติดปิดไม้ครับผมแล้วก็โดดตรงนี้ไปนะเพราะว่ามันจะมีหน้าต่างอันหนึ่งนะโอเคเราจะได้บูทไปเล่นไม้อื่นกันต่อได้ครับผมลายวิ่งเราค่อนข้างแปลกๆนิดนึงนะอาจจะเป็นลายวิ่งแปลกๆนิดนึงนะโอ้โหลากใส่เพื่อนไปหนึ่งทีน้องตาบอดน้องตาบอดคนนี้เป็นคนชอบลากใส่เพื่อนๆเองครับผม ยังไงโอ้โหโดนแอนกระโดดตีหัวมันหนึ่งทีโอ้โห มันตีหัวเรามันเอาไม้กางเขนตีหัวเราอะครับผู้ชม เราก็อย่าไปกลัวมันเลยเลยครับ <laughs> ยังไงเลยครับโอ้โหเอาว่ะเกินเบอร์เกินเบอร์ร้านขายหมูร้านขายหมูพี่เป็นคนขายหมูนะพี่คนขายหมูนะยังไงอันไหนตีหลอกตีหลอกอ่ะตีหลอกอ่ะเราก็พับไม้ไปก่อนเลยพับไม้ไปก่อนเลยโอ้โหถึงกับต้องใช้บิงอะครับโอ้โหแอนบอกมันไม่ไหวจริงๆมันไม่ไหวจริงๆโอ้โห เอาวะกับน้องตาบอดนี่ถึงกับบิงเลยนะเพื่อให้เขาเก็บเซอร์ได้ค่อนข้างไวมากนะแบบนี้ โอเคจับนั่งกันไปก่อนนะ เราจะไปเล่นเมสไหนดีอะเมสตรงนี้ถ้าเจอแอนเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเมสของชั้นจะดีที่สุดนะครับนะแต่ตรงนี้มันไม่มีของชั้นเลยเด็เราจะไปเล่นตรงไหนก็ไม่ได้อะมันเป็นมันเป็นทางโล่งๆแล้วต้องหลบแมวอย่างเดียวนะอย่างหวานนี้ยังไงนะมายากลนะมายากลโดนตีไปหนึ่งแผล อ่าครับผมนะมายากลยังไงเข้ามาช่วยไม่ได้นะติดแมวนะแบบนี้โอเคยังไงครับผมเป็นร่างเอาตีเก้าอี้ไปหนึ่งทีนะ มายานะมายากลคนนี้โอ้โหค่อนข้างล้อหลอกค่อนข้างเก่งเลยนะยังไงแอนแอนแอนโอ้โหโอ้โหมันมันไม่ได้มันไม่ได้เว้ยโอ้โหแอนคนนี้แบบ คือแบบแม่งเหลี่ยมจัด <laughs> โอเคตอนนี้ติดสถานะไทยนะเราพยายามลากออกเครื่องดีกว่านะครับเดี๋ยวจะโดนโซนเอา โอ้โหเหมือนแอนคนนี้จะตีตีขาไม่ทีนึงด้วยนะเพื่อโอเคนะเอานะมายากลไม่ปัดแล้ว <laughs> ไม่ปัดแล้วเหมือนจะมาเต้นรำมันแทนนะโอ้อย่าบอกว่าค้างอีกรอบนึงนะค้างอีกรอบนึงนี่ร้องไห้อย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหจอค้างจอค้างยังไงครับผมอามีการปล่อยแมวมาหนึ่งทีนะอ่าโดนกัดไปหนึ่งทีแพ้ตีเสียแพ้ตีเสียยังไงวิ่งมาหรือเปล่าวิ่งมาก็โดนสกันก่อนนะโอเคโดนสกันแล้วหนึ่งทีก็มาช่วยได้ มากันตรงนี้ยังไงแพทติเซียแพทติเซียมีการขับไปหนึ่งทีนะ ขับไปหนึ่งทีจังหวะนี้ตีโดนนักมายากลล้มไปเลยครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปโจ๊กกันสองชั้นดีกว่านะครับตรงนี้โจ๊กค่อนข้างยากนะ เรามาอยู่กันตรงนี้ดีกว่าวิ่งแอนมาแอนวิ่งไปแล้วแอนวิ่งไปแล้วโอ้โหเอาวะเอาวะมันมันเกินเบอร์จริงเลยว่ะผู้หญิงชื่อแบลคนนี้ยังไงแอนแอนหลบแมวได้นะหลบแมวได้นะยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับโอ้โหเอาว่ะหลบได้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าครับผมยังไงแอนแอนสายวิ่งแอนสายเดินนะครับผมแอนสายเดินเดี๋ยวเราต้องพับไม้ข้างหน้าดีกว่านะตรงนี้อย่าไปพับก่อนนะจำไว้นะครับอย่าไปพับก่อนนะ <laughs> มันไม่ค่อยดีอะไรเดี๋ยวเราโดดลงมาเลยเพราะว่าไม้ตรงนั้นมันอยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้าอยู่แล้ว ตอนนี้ก็บอกเลยว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีใคร ตอนนี้ฉันยังสบาย เอาวะสบายวะสบายอะไรจะโดนตีหัวแล้วก็พับไม้ไปก่อน อ่าฮะยังไงบิงมาหรือเปล่า โอ้โห บิงยังไม่มา บิงมันยังไม่มาท่านผู้ชมเราวิ่งฉีกเมตรเลยดีกว่า เราวิ่งฉีกเมตรไปเล่นเมตรหน้าต่างดีกว่า เอาโอ้โหเอาครับผมยังไง แอน แอนเดอะแมว แอนเดอะแมว เอาว่ะ เอาว่ะ มันปล่อยแมวว่าวฮะ แต่ว่า โอ้โห โดนไปหนึ่งที ผมน่าจะวิ่งสวนเข้าไปข้างในนะ แต่ <laughs> อากิระก็โดนหนึ่งที <laughs> อะไรเนี่ยงงจริงๆเลยเนี่ยแล้วแจกแผลกันทำไมนี่งงงงจริงๆเลยว่ะ โอเคครับผมก็น่าจะตายไปเรียบร้อยนะ <laughs> โอเคก็จบกันได้แค่นี้นะฮะ ก็เหลือหนึ่งเครื่องนะไอ้จริงถ้าเขาปั่นกันตั้งแต่แรกนะ ผมว่าเครื่องน่าจะเสร็จทันอยู่นะ โอเค ครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณคนที่ให้ยืมรหัสกันด้วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ค่อยไปดูกันดีกว่านะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะ
We'll take our hearts and run free into the wild. Into the wild.